เป็นอะไรที่สะดวกสบายดีนะครับกับการที่ทีมของ Canon เข้ามาถึงสถานที่ของเรา นับว่าเป็นโชคดีด้วยที่เหมือนเพิ่งลงพื้นที่มาแล้วก็ได้มีโอกาสที่เข้ามาเจอทีม Canon ทำความสะอาดหลังจากที่ทำภารกิจพอดีครับ
ก็คืออย่างแรกเลยได้ความสะดวกสบายแน่นอน ถ้าเกิดเราไปที่ศูนย์บริการเราก็จะไม่เจอตัวช่าง แต่นี่คือเราเจอตัวช่างเจอวิธีการเห็นวิธีการทำแล้วก็มีข้อสงสัยอะไรถามเจ้าหน้าที่ได้แบบว่าใกล้ชิดมาก แล้วก็พี่ก็แนะนำดีแทบจะยกแผนกซ่อมมาอยู่ที่บริษัทเลยครับ
ได้รับความสะดวกมากเลยครับ เพราะว่าอย่างหน่วยงานของเรานี่ก็มีอุปกรณ์ของ Canon เยอะมาก ถ้าเราจะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดไปที่ศูนย์ของ Canon ก็จะคงจะเป็นเรื่องที่ลำบาก บริการนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีกับหน่วยงานของเรามากครับ
อันดับแรกเลยนะครับ ข้อดีของบริการแบบนี้นะครับ คือสะดวกรวดเร็วประหยัดมากกว่าที่จะเอาไปซ่อมเองนะครับ เนื่องจากอุปกรณ์ของเรามีจำนวนที่เยอะในการที่มีช่างมาลงค่าเฉลี่ยของการค่าบริการทั้งหมดแล้ว คุ้มและถูกกว่ามากครับ
รู้สึกว่าสะดวกสบาย แล้วก็รู้สึกคุ้มค่ามากเลยครับ คือเราไม่ต้องออกไปรับบริการที่ไกลๆ เราก็ไม่ต้องเสียค่าเดินทาง ไม่ต้องเสียเวลารถติดอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเทียบแล้ว ราคาต่อตัวต่ออุปกรณ์ที่เอาไปเองที่ศูนย์ครับ On-Site Service ก็จะเฉลี่ยจะถูกกว่า
ทีนี้อยากจะเชิญชวนองค์กรอื่น ๆ หรือว่าบริษัทอื่น ๆ มารับบริการ On-Site Service ของ Canon แบบครั้งนี้มากนะครับ
Canon, delighting you always.